เป็นผู้มีธรรมอยู่ในใจดังนั้นหลวงพ่อจะจากกับพวกเราเป็นพระสุปฏิบัติเป็นพระทูดงกรรมฐานเป็นพระตั้งแต่2516เป็นต้นมาท่านออกบำเพ็ญเนคคามาคมอาจารย์ในเพศชีปกขาวนักพลเป็นผู้มีความนอมน้อมในพระัตนาใจมาโยมเรียว่า ผู้มีธรรมมันชอบผู้มีบุญบาร,รมีที่สั่งสมมาในการก่อนมองอะไรก็ไม่เป็นตากระทูหูกระทับท่านได้เรียนได้ศึกษาหาวิชาความรู้ในกรุงเทพได้มองเห็นชีวิตส,สังคมบาร,รมีมาโปรดชาวพุทธรบริษัทเดินทางจารน,นิกมากมา,กกายไกลกองในโลกใบน,นี้ด้วยเมตตาธรรม ให้มีบนเหน็ดเหนื่อยเมืเออ่อยล้าแสดงออกท้วความท้อใจในการที่จะให้ทำกับทุกทุกที่ที่ท่านจามิศไปหนาวแสนหนาวเหนื่อยแสนเหนื่อยอากาศเย็นเยือกหลวงปู่สมบูรณ์จิวัตรบอแดงจังหวัด,ดนครราชสีม,มาปัจจุบนับนอายุเก้าสิบหนึ่งเดือนเนี่เนนป็นสหธรรมิกระทเจอหลวงพ่อยันต์มาแด่สภานรอยสิบแปดท่านบอกว่าหลวงพ่อยันต์ อุปมาถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องเยอระะมันอยู่เครื่องเยอระะมันเหล็กเยอรมันอะไรอย่างกงีเยอระะม,ะะมันก็บอกว่ามันแข็งแก่งดีคุณภาพดีแต่ถ้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นนี่แม่เนาะไก่ไก่คนเขาเป็นรอยดูฉะงนั้นร่างกายสุขภาพแต่ละองค์แต่ละท่านได้สั่งสมมาทิ้งแตกต่างกันนะอยูน่นายมพอนยังตัดร่างกายสุขภาพ ใช้งานมากแข่งรักษาแระทักทองท่านอันไม่ปวดท่าิโยมท่นท่านนิดเนียงแต่ทํำไมร่างกายท่านสุขภาพท่านพลังสิ้นมานที่ปัญญาของท่านทำไมบริบูรณ์ปบคุ่นให้กับผู้ที่มีกระแสทําแห่งความดีอยู่ใกล้คิดท่านได้ยินคือเสียงท่านได้ฟังรมท่าน ได้เห็นรูปภาพท่านทุกคนก็มีความสุขมีความปิติใจมีความเบิกบานใจที่ได้อยู่ใกล้ท่านได้ยินชื่อเสียงท่านได้กราบไหว้ท่านได้เห็นหน้าท่านและวันนี้ก็จะมีการร้องให้อีกหลายๆคายท่านนพ่อจักรกุ้งปูต้ัน้ำโอ้ดับยืนสนามบินนี่ คงมีหลายหลายท่านน้ำตากระปิดกป,ปิดแน่งร้องกันไปโยมไม่ใช่จะเพาะโยมหพระก็จะร้องพี่กันหรือใครจะไม่ร้องก็ไม่ว่ากันแต่มันเป็นไปโยมด,ด้วยความรักความตระลพความบูชาในเมตาธรรมของท่านขาเรีกว่ากระแสแห่งธรรมกระแสแห่งธรรม